เอาไม้ด้วย
เดี๋ยวเปิด
ไม่ต้องเลย นั่งนั่งนั่ง
นั่นเลยเหรอ
นั่งคู่กัน
เออนั่งคู่กันเลย
ให้ดูไม่เหงาไม่ใช่
เอายัง
เอาเลยก้ามองกล้องโกไอ้กล้องโฟเป็นหลัก
พร้อมนะ
3 2
ค่ะอาจารย์คะเครื่องมือนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
อันนี้เขาเรียกว่าเครื่อง GSR นะครับ
เอาไว้ทำอะไรคะ
Galvanic Skin Resistance เอาไว้วัดค่าระดับของความเครียดก็ได้ นี่เขาว่าคนเรามีความเครียดเนี่ยมันจะเกิดจาก สาเหตุหลากหลายใช่ไหมแต่เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรแต่พอมีความเครียดปุ๊บเครื่องนี้จะบอกเราว่าเรามีความเครียดแล้ว วิธีการง่ายๆลองเล่นดูไหมเอานิ้วมาซะดีๆเดี๋ยวเปลี่ยนที่กันนิดหน่อย
ได้ค่ะ มันจะช็อตไหมคะอาจารย์
ตัวใหญ่นะเนี่ย
อาจารย์
ต่อไปเอามือขวา
มือขวา
ซ้าย
อาจารย์บอกมือขวา
ผมเช็คแล้วก็เอานิ้วเข้าไป2นิ้วปึ๊บ หลังจากนั้นตรงนี้จะเป็นตัวปรับนะครับตอนแรกเดี๋ยวผมจะปรับให้ก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นมิเตอร์คอยบอกระดับว่าตอนนี้มีความเครียดอยู่ที่ระดับไหนเราก็จะปรับขึ้นไปก่อน เพื่อให้อยู่ที่เลข0เมื่ออยู่ที่เลข0แล้วเราก็หรือใกล้เคียงกับ0หลังจากนั้นก็ทำใจให้สบาย ถ้าเข็มเบนไปทางเลข ถ้าเข็มเบนไปทางด้านขวามือแล้วก็ มันก็แสดงว่ายิ่งเครียดมากขึ้น ลองดูนะ
อุ๊ยอาจารย์ทำไมหนูเครียดมาก
ความเครียดก็จะเพิ่มสูงขึ้น อันนี้ก็สอนเกี่ยวกับการ relaxation ครับการผ่อนคลายตัวเองเวลาเครื่องนี้ก็คอยบอกเราว่าเราสามารถผ่อนคลายความเครียดได้ดีขนาดไหน เพราะเวลาปกติแล้วในสภาพการทั่วไปทั้งเวลาเรียน เวลาทำงานหรือกระทั่งการทำกิจกรรมทุกอย่างมันก็มีความเครียดอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดาเครื่องนี้ถ้าเราเหมือนเราฝึกกับเครื่องนี้บ่อยๆเราจะสามารถพอเครียดปุ๊บเราก็ผ่อนคลายผ่อนคลายไปเรื่อยๆทำให้สุขภาพจิตเราดียิ่งขึ้น
อืม
เครื่องนี้ปกติจะเป็นผู้บริหารใช้ พกไปพกมาสะดวกมันก็จะมีแบบเป็นที่หูฟังเอาไว้ฟังเสียงแทนถ้าไม่อยากจะดูเป็นสเกล ถ้าเสียงมันจะคอยบอกเราว่าตอนนี้เราเครียดหรือเปล่า
เสียงนี้จะบอกนี้เป็นแบบเป็นความดังหรือว่ามันจะมา
เสียงมันเป็นความดังดังขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราไม่เครียดถ้าเราเครียดไปเรื่อยๆเสียงก็จะดังขึ้นไปเรื่อยๆน่ากลัวจริงๆตรงนี้ก็จะผ่อนคลายนะครับฝึกเอาไว้
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
นี่ก็เห็นได้ว่าคนที่ไม่เคยฝึกมาเลยก็จะเป็นอย่างนี้
ค่ะหนูมีความเครียดหนูมีความเครียด
ความเครียดสูงเครียดตอนนี้ใช่ไหม
ค่ะหนูเครียดมาก
<laughs> โอเคนะครับถ้าคนอื่นอยากลองหรือใครสนใจก็มาที่ห้องแลบจิตวิทยาได้ โอเคครับ
ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงก็ลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงไหน ก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน